ครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิพามาเปรียบเทียบนะครับ การปลูกกิ่งฝรั่งนะครับ ระหว่างกิ่งตอนกับกิ่งเสียบยอดนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันบ่นะครับ เพราะว่าหลายคนเวลาจะปลูกอาจจะมีความสงสัยว่า ปลูกกิ่งตอนดีบ่ หรือว่าสิเสียบยอด หรือว่าสิกิ่งทาบนะครับ สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ผมก็สิปลูกอยู่สองชนิดนะครับ คือกิ่งตอนนะครับ กับกิ่งเสียบยอดนะครับ แต่ว่ากิ่งทาบนี่ผมบ่ได้ปลูกนะครับเนาะ ผมก็จะนิยมเสียบยอดกับตอนมากกว่านะครับ เพราะว่าผมจะ คือตอนผมเริ่มเฮ็ดสวนฝรั่งตอนแรกครับ ผมก็จะซื้อมาบ่หลายเนาะ แล้วก็สิมาขยายพันธุ์เองนะครับ แล้วก็ที่ผมขยายปลูกเองก็สิมีการตอนกิ่งนะครับ แล้วก็การเสียบยอดนะครับ อันนี้ผมก็เลยสิให้เบิ่งที่ผมปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้พร้อมกันนะครับ จะเป็นกิ่งตอนกับกิ่งเสียบยอดนะครับ เป็นหงจวนซือนะครับ อยู่ในแปลงเดียวกันครับ ให้ทุกท่านเบิ่งนะครับ ว่ามันมีความต่างกันปานใดนะครับ สำหรับแปลงนี้ตอนแรกอะตั้งใจจะปลูกแต่งกิ่งแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าเอาไปเอามา ผัดอยากลองเฮ็ดขึ้นซุ้มเบิ่งนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ช้าแหน่จักหน่อยนะครับ ก็เพราะว่าเปลี่ยนทรงกิ่งไปเปลี่ยนทรงกิ่งมาครับ การเฮ็ดขึ้นซุ้มนี้ ผม ต้นพวกนี้ก็ประมาณ 8-9 เดือนแล้วนะครับ ที่ปลูกไว้ บ่ทันได้เอาผลผลิตแบบจริงจังนะครับ เพราะว่าตอนแรกจริงๆ แล้วคันเราบ่ได้เฮ็ดขึ้นซุ้มนี่ เราก็สามารถตัดกิ่งเอาผลผลิตนะครับ ให้มันออกดอกได้แล้วครับ ตัวนี้ผมต้องการเฮ็ดขึ้นซุ้มเนาะ ก็เลยจ่งกิ่งไว้ให้ยาวๆ ขึ้นสัก ให้สักประมาณท่วมหัวผมนิดนึงนะครับ ผมสูงประมาณ 173 ผมก็จะเอาประมาณ 175 ขึ้นไปครับ ก็สิเริ่มให้เขาเฮ็ดข้างให้เขานะครับ ให้เขาขึ้นข้างนะครับ เพราะว่าหม่องนี้มีประมาณ 22 ต้นนะครับ ก็สิเฮ็ดขึ้นข้างเลยนะครับ เป็นแปลงทดลองนะครับ จะเอาขึ้นข้าง หงจวนซือนะครับ นี่ครับ ปลูกระยะ ตั้งใจจะเอา 3 เมตร แต่ว่าพื้นที่มันจำกัด มันบ่พอนะครับ ผมก็เลยเอา ต้องการสามแถว มันก็สิมีความห่างของแถวนี่ได้อยู่ดอก 3 เมตร แต่ว่าความกว้างนี่มันสิบ่ได้ ระยะแถวนี่ประมาณ 2.7 นี่แหละ ก็เลยประมาณว่า 2.7 คูณ 3 จริงๆ เนี่ยต้องการเอา 3 คูณ 3 นะครับเนาะ แต่ว่าพื้นที่บ่ได้ก็เอาตามที่ได้ บัดนี้ก็มาเข้าเรื่องหัวข้อคลิปนะครับเนาะ ปลูกกิ่งเสียบยอดหรือว่ากิ่งตอนมันต่างกันจั่งใดนะครับ ครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นกิ่งเสียบยอดนะครับเนาะ อันนี้ผมก็เสียบจากตอขี้นกนะครับ ครับ ผมซื้อกิ่งตอนต้นแม่เขามานะครับ สามต้นอยู่แปลงข้างล่างนะครับ ผมก็เอามาเสียบยอดนะครับ นี่ครับ เสียบยอดตอขี้นกบ้านเฮานะครับ เอามาปลูก แล้วก็สิมีกิ่งตอนนะครับ เป็นหงจวนซือทรงกลมอีกนะครับ กิ่งตอนนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกิ่งเสียบยอดก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ผมเลี้ยงกิ่งไปเพื่อจะขึ้นข้างนะครับเนาะ ก็ต้นสูงนะครับ นี่ครับ แต่งขึ้นมาแค่สามสี่กิ่งนะครับเนาะ มันข้างล่างก็ตัดออกนะครับ จักหน่อยก็สิขึ้นค้างได้นะครับ นี่ครับ ความสูงตอนนี้ก็ท่วมหัวผมแล้วครับ 2 เมตรแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งตอนนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็แต่งกิ่งไปดัดทรงนะครับ ตอนแรกก็บ่คิดว่าสิเอาขึ้นค้างนะครับ แต่ว่ามีการมาเปลี่ยนใจนะครับ เอาขึ้นค้างนำกัน นี่ครับ นี่คือกิ่งตอนเนาะ นะครับ กิ่งตอน กิ่งเสียบยอด เสียบยอดจากขี้นกนะครับ นี่ครับ ที่ฮอยเขา ฮอยเสียบยอดครับ ตัวนี้ก็เสียบค่อนข้างต่ำนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงกิ่งไปครับ เบิ่งครับ ผมว่าความเจริญเติบโตนี่บ่ต่างกันนะครับเนาะ มันสิต่างกันอยู่แค่ช่วงปลูกเดือน 2 เดือนแรกนะครับ กิ่งตอนเขาสิแบบว่าไปไวกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าหลังจาก 5-6 เดือนมาเนี่ยมันบ่ต่างกันครับ เผลอๆ กิ่งเสียบยอดตอนนี้มันขึ้นสูงกว่านะครับ ครับ ครับ แถวกลางนี่กิ่งตอนนะครับ นี่กิ่งตอนนะครับ ปลูกพร้อมกัน แล้วก็กิ่งตอนนะครับ ต้นประมาณ 9 เดือนครับ ต้นมันนี่ครับ นี่ก็กิ่งตอน เฮ้ย ตัวนี้เสียบยอดครับ นี่ครับ ฮอยต่อนะครับ ทางลุ่มนี่ที่เป็นขี้นกนะครับ หม่องเสียบนะครับ เป็นฮอยแหน่จักหน่อยครับ สำหรับข้อควรระวังในการปลูกกิ่งเสียบยอดนะครับ คันมีกิ่งที่เขาแตกออกมาใต้หม่องเราเสียบยอดนี่ครับ เราต้องคอยริออกนะครับ อย่าให้เขาเกิดนะครับเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นขี้นกนะครับ เริ่มจากหม่องต่อเสียบขึ้นมาพี้ครับ นี่สิเป็นพันธุ์ดีที่เราเสียบนะครับ แต่ว่าข้างใต้นี่คันเกิดปุ๊บนี่ ริออกเลยครับ ริถิ่มเลยนะครับ เด็ดถิ่ม ริกิ่งถิ่มไปเลยนะครับ นะครับ จริงๆ ก็บ่ทันได้ตั้งใจสิเอาผลนะครับ เพราะว่าพอมันติดผมก็ลองห่อไว้เล่นซื่อๆ นะครับ นี่ครับ ลูกตัวนี้เป็นหยดน้ำเนาะ ทรงก็ทรงสวย หยดน้ำนี่เป็นทรงสวย แต่ว่าข้อเสียเขาคือเมล็ดเขาจะหลายกว่าทรงกลมเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไผมักทรงหยดน้ำก็สามารถเอาไปปลูกได้กัน ดกคือกันครับ ของต้นสือหยดน้ำกับทรงกลมนี่บ่ต่างกันครับ ความดก แต่ว่าหยดน้ำนี่ทรงเขาก็สิสวยนะครับ ออกเป็นแบบคล้ายๆ หยดน้ำเลยนะครับ ตามชื่อเขานะครับ แต่ว่าเมล็ดเขาก็อาจจะหลายกว่าอยู่นะครับ วงเมล็ดเขาจะใหญ่กว่าไอ้ ของทรงกลมอยู่นะครับนะ ทรงกลมเมล็ดเขาจะน้อยกว่านะครับ นี่ครับ สามารถปลูกได้ทั้งสองแบบนะครับ ผมว่า บ่ว่าสิเป็นกิ่งตอนหรือว่าจะเป็นเสียบยอดก็ดีนะครับ แต่ว่าเสียบยอดเขาก็สิมีระบบรากที่ต่างจากกิ่งตอน คือว่าเขาอาจจะมีรากแก้วนำนะครับเนาะ ข้อแตกต่างของเขา แต่ว่าก็บ่แม่นจุดสำคัญปานใด เพราะว่าเขาก็มีแนวค้ำแนวหยังนะครับ เพราะว่ากิ่งตอนนี่เขาจะล้มง่ายนะครับเนาะ เขาก็ต้องเอาไม้ค้ำจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาบ่มีรากแก้ว แต่ว่าพูดถึงการรากหากินเขาเนี่ย ส่วนมากฝรั่งเขาจะหากินอยู่ผิวดินนะครับเนาะ เขาก็ให้อินทรีย์วัตถุไว้นะครับ ผมนี่ก็สิคลุมใบไม้คลุมฟางนะครับ รากเขาก็จะหากินอยู่ข้างบนนี่นะครับ ส่วนมากหม่องหากินเขา ส่วนรากแก้วก็คือพยุงลำต้นซื่อๆ นะครับ สามารถใส่ไม้ค้ำได้นะครับ จริงๆ กิ่งเสียบยอดก็ต้องใส่ไม้ค้ำเหมือนกันนะครับ ปลูกใหม่ๆ เพราะว่าลมเขาพัดแล้วต้นเขาโยกนะครับ รากเขาสิกระเทือนนะครับ มันสิส่งผลต่อการเจริญเติบโตนะครับ หาไม้ค้ำนะครับ เสียบยอด นี่ กิ่งตอนนะครับ กิ่งตอน กิ่งเสียบยอดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ไผอยากปลูกกิ่งแบบใดก็ได้คือกันนะครับเนาะ ส่วนเกี่ยวกับเรื่องไส้เดือนฝอยนะครับ ช่วงผมมาเริ่มปลูกฝรั่งแรกๆ นะครับ ผมก็คิดว่าไส้เดือนฝอยนี่สิมีปัญหาเฉพาะกิ่งทาบกับกิ่งเสียบยอด สิบ่มีปัญหากับกิ่งตอนนะครับ เพราะว่าเคยซื้อกิ่งทาบมามันมีไส้เดือนฝอยนะครับ แต่ว่าพอเราปลูกไปหลายๆ ก็พ้อความจริงอย่างหนึ่งว่ามันบ่เกี่ยวกับกิ่งตอนหรือว่ากิ่งเสียบยอดหรือกิ่งทาบหยังครับ ส่วนมากนี่มันสิเกี่ยวกับว่าในพื้นดินเรานี่ครับ มันมีเชื้อโรคพวกไส้เดือนฝอยอยู่แล้ว มันพร้อมที่จะทำลายต้นฝรั่งเราอยู่แล้วนะครับ สาเหตุที่มันเข้ามาทำลายก็คือ ที่ผมสังเกตมันคือช่วงหน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งแบบว่าน้ำบ่ถึง ต้นบ่สมบูรณ์แน่นะครับ บางทีเราละเลยลืมรดน้ำแหน่จักหน่อย ต้นเริ่มโทรมมาปุ๊บ ไส้เดือนฝอยเข้าทันทีครับ บ่ว่าสิเป็นกิ่งตอนหรือว่ากิ่งเสียบยอดก็ซ่างนะครับ กิ่งทาบก็ซ่างนะครับ เข้าได้เบิดนะครับ ตอนที่ปลูกมากำลังงามนะครับ มันมีช่วงแล้งๆ เหมือนกันนะครับ โซนทางนั้นนะครับ ผมเป็นกิ่งตอนหมดเลย น้ำบ่ถึงนะครับ ต้นนั้นผมยังบ่ได้เดินระบบน้ำนะครับ ผมก็ดูแลแต่อีกโซนทางที่ดีกว่านะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ไส้เดือนฝอยเข้านะครับเนาะ เพราะว่า สภาพอากาศ ลืมไปรดน้ำอยู่ประมาณ มื้อสองมื้อนะครับ โดนเล่นงานเลยครับต้นอ่อนแอนะครับเนาะ อันนี้ก็ คือ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับสำหรับการปลูกกิ่งตอนกับกิ่ง เสียบยอดนะครับ เห็นว่ามันสามารถเข้าได้เบิดทั้งสองแบบเลยนะครับไส้เดือนฝอย ครับสำหรับสวนของผมเนี่ยก็สิมี การตอนกิ่งไว้อยู่ครับส่วนมากก็สิ ตอนกิ่งหงเปาสือนะครับเนาะแต่ว่าพวกหงจวน ก็สิใช้วิธีเสียบยอดเอานะครับ เพราะว่าการเสียบยอดนี่มันสิเพิ่มปริมาณได้ หลายกว่าการตอนนะครับ ตอนกิ่งหนึ่ง ไส้แดงนี่การตอนนี่ใช้เวลาประมาณ3เดือนนะครับจึงสามารถใส่ได้ แต่ว่าการเสียบยอดนี่ ใช้เวลาบ่ต่ำกว่า8เดือนครับคันเอาจากการเริ่มเพาะ ตอเองครับ <laughs> แต่ว่าคันเริ่มจากการเสียบนี่ถ้ามีตอพร้อมมีเดียวนี่ครับประมาณ2เดือนครับคือเสียบใส่ถุงอบไว้ประมาณ21มื้อนะครับแล้วก็ เพาะเลี้ยงมาอีกนะครับ เดือนหนึ่งนะครับก็เกือบ2เดือนนะครับ รวมกันแล้วทั้งตอนเข้าถุงอบกับการเพาะ การ อนุบาลนะครับก่อน ออกขายนะครับเนาะ ประมาณ เดือนหนึ่งกับอีก20มื้อจังซี้นะครับ บ่ถึง2เดือนปานใดนะครับก็สามารถเอาไปจำหน่ายได้ครับ สำหรับในสวนผมตอนนี้นะครับก็เพาะตอไว้ปริมาณหลายคือกันนะครับเพราะผมกำลังสิเฮ็ดโปรเจกต์ หนึ่งงานนะครับว่าสิสร้างรายได้จากการเพาะกิ่งขายได้ส่ำใดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เริ่ม เพาะตอขี้นกไว้แล้วก็แยกกำลังแยกใส่ถุงดำอยู่นะครับตอนนี้ ก็สิคาดว่าประมาณ 2,000 ต้นได้นะครับ คาดว่าช่วงปลายๆฝนนะครับคงสิสามารถเอามาเสียบ จำหน่ายได้นะครับ ผู้ใดสนใจหงจวนทรงกลมทรงหยดน้ำหรือว่าสิเป็นเฟินหงหมี่นะครับก็รอช่วงนั้นนะครับ สิมี กิ่งพันธุ์ให้ แบ่งปันให้หลายแน่นะครับช่วงนั้นนะครับช่วงนี้ก็มี น้อยนะครับบ่ค่อยมีปานใดนะครับแต่สิมีกิ่งตอนพวกหงแน่ครับที่ตอนไว้นะครับ หงจวนหยดน้ำแน่ตอนไว้ก็บ่ค่อยหลายปานใดนะครับเพราะว่าก็มี ผู้ที่เพิ่นสนใจมาแบ่งปันเอาไปปลูกอยู่แล้วนะครับมันก็เลยมีจำนวนน้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ มาให้เบิ่งข้อแตกต่างระหว่าง กิ่งตอนกิ่งเสียบยอดมันเป็นจั่งใดให้เห็นชัดๆปลูกในแปลงเดียวกันครับเปรียบเทียบกันให้เห็นแบบเต็มๆเลยครับ เพื่อให้ท่าน ตัดสินใจนะครับแต่ว่า ก็บ่มีปัญหาครับทั้งสองแบบนะครับสามารถปลูกได้เบิด กิ่งเสียบยอดกิ่งตอนนะครับเพื่อให้ท่านมั่นใจได้ว่าปลูกแบบใด ก็ได้กินหมากคือกันนะครับเนาะก็ใหญ่คือกัน เพราะว่าไอ้ฝรั่ง จากการขยายพันธุ์บ่ว่าสิเป็นเสียบยอด ทาบกิ่งหรือว่าตอนนี้ครับเขาสามารถ ออกผลผลิตได้ทันทีเลยครับ มันสิบ่คือไอ้ตอเพาะเมล็ด เพราะว่ามันเป็นตอที่เอามาเสียบนะครับสามารถออกผลผลิตได้ทันทีแต่ว่าการปลูกฝรั่งนั้นเราก็บ่ควรเอาผลผลิตทันทีนะครับเพราะว่าควรจะเลี้ยงต้นให้เขาใหญ่ก่อนนะครับอย่างน้อยก็6เดือนขึ้นไปจึงเริ่มไว้ จึงเริ่มไว้ผลนะครับนะ แต่ว่าหันช่วงรุ่นแรกๆก็ไว้ต้นละ2-3ลูกก็พอครับ เพราะว่าคันไว้หลายต้นเขาสิชะงักนะครับส่งผลต่อความเจริญเติบโตของต้นได้นะครับ อันนี้ผมก็มีประสบการณ์นะครับ ช่วงเฟินฮงมีนะครับ ต้นอายุ 4 เดือนผมไว้ประมาณ 30 ลูก ปรากฏว่าหลังจากนั้นมาต้นโทรมครับบำรุงบ่พอต้นโทรม ตายเลยครับ บ่ตายก็บ่ใหญ่นะครับนะมันเป็นแบบ แก่นไปเลย ผมก็เลย พยายามบำรุงมันเอาไปมาผมก็เลย ถอนทิ้งปลูกใหม่นะครับ <laughs> คือทดลองไว้ซื่อๆครับต้นหนึ่งนะครับเนาะ ปรากฏว่า ไปบ่รอดนะครับ ไว้ผลผลิตหลายเกินไปครับเฟินฮงมีนี่เขาเป็น ส่วนมากแต่ตามที่ได้ยินมาคือเฟินฮงมีคันไว้ผลหลายเขาจะโทรมนะครับเนาะ แต่ว่า บำรุงถึงก็อาจจะ โตช้าคือกันนะครับแม้นเราสิบำรุงธาตุอาหารถึงก็ช่างนะครับ เพราะว่าเราไว้ลูกเขาหลายโพดเนาะครับเนาะ ก็ ประมาณ 6 เดือนคันสิให้ดีนะครับก็8 เดือนพู้นนะครับจั่งไว้ นะครับสำหรับพวกหงจวน แต่ว่าหงเป่าสือนี่คันสิให้ดีก็สิพันธุ์หงเป่าสือพันธุ์หลักสักปีหนึ่งจั่งไว้ก็ได้ครับเลี้ยงต้นเขาใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าต้นอายุบ่หลายนี่ส่วนมากเขาจะสลัดลูกนะครับเราต้องบำรุงแบบหนักอีหลีครับเขาถึงจะสามารถติดลูกได้ ต้นสมบูรณ์อีหลีครับหงเป่าสือเนาะ มันสิต่างจากหงจวนหงจวน หรือว่าเฟินหงหมี่นี่มันบ่ต้องบำรุงมากนะครับ ต้น เขาสิบ่ค่อยสลัดลูกนะครับ คือออกดอก จับลูกมานี่ก็สิบ่ร่วงเลยคันหงเป่าสือนี่บางทีดอกร่วงคันดอกบ่ร่วงปุ๊บ ลูก ยังบ่ทันพอห่อลูกส่ำ นิ้วมือจั่งซี้นะบางทีก็ร่วงนะครับเจอสภาพอากาศเจอ ปุ๋ยบ่พอจั่งซี้ครับ เขาก็จะสลัดผลเนาะครับเนาะถ้าเราบ่รู้จักวิธีบำรุงดูแลรักษานะครับ คือบำรุงบ่ถึงหรือว่าสภาพอากาศบ่ดีนะครับ ถึงจะบำรุงดีบางทีสภาพอากาศบ่ดีเขาก็ สลัดผลได้คือกันนะครับสำหรับหงเป่าสือนะครับ แต่ว่าไอ้พวก เฟินฮงมี่หรือว่าหงจวน สิบ่สลัดผลเนาะครับสลัดก็สลัดน้อยมากนะครับ ถ้าเจอสภาพแย่อีหลีก็มีสลัดอยู่แต่ว่าหั้นน้อยปริมาณที่น้อยมากครับ แต่ว่าข้อเสียของพวกนี้คือว่าเราต้องคัดลูกออกเยอะครับเพราะว่าเขาดกเราต้องเด็ดลูกออกเยอะ นะครับสิไว้หลายก็บ่ได้นะครับ การไว้ผลหลายนี่มีผลต่อขนาดผลขนาดของลูกนะครับ อาจจะลูก บ่โตแรงนะครับ หรือว่ารสชาติอาจจะบ่ได้นะครับ เพราะว่ามัน ลูกบ่สัมพันธ์กับใบนะครับ เพราะว่าใบเขาเป็นโรงครัวในการปรุงอาหารคันใบ ส่ำนี้ใบลูก หลายเกินไปนะครับ อาหารไม่เพียงพอนะครับ รสชาติก็อาจจะ drop ลงนะครับ เพราะว่าโรงครัวบ่พอว่าซั่นซะ <laughs> ครับประมาณนั้นครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อ ทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนะครับ เพื่อให้ตัดสินใจเป็นแนวทางว่าอยากปลูกกิ่งฝรั่งแบบไหนดีนะครับสิเป็นเสียบยอดหรือว่าสิเป็นตอนหรือว่าสิเป็นทาบนะครับ สามารถเลือกได้ตามที่ผมเปรียบเทียบเรื่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นำเลยนะครับ จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ